อันยองค่ะ วันนี้นะคะสาจะมาพา react เพลงกันนะคะ วันนี้เพลงนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่แบบดู mood เศร้าๆได้อารมณ์นะคะ ก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดเลย เพลง
เพลง
เพลงอะไร เพลงอะไรอะ
เพลงนะ
เพลงอะไร
วันเกิด
อ๋อเออวันเกิดวันเกิดวันเกิดใครอะ
เกิด วันเกิด
วันเกิดใคร
วันเกิดเธอ
วันเกิดเธอ เออ ของใคร
ของใครของบอส
พามพาม เต้นกับเขาหน่อย วันนี้เราจะมา react เพลงวันเกิดของ เอ้ยไม่ใช่เออ
วันเกิดเธอ
วันเกิด
อ๋อกดจะ react อะพูดผิดพูดเพลง
เออ
Phuwin ทุบลง
5 4 3 2เอาไว้ วันนี้เราจะมา react เพลง วันเกิดเธอนะคะ ก็คือ To You นะคะ คือของ Phuwin นะคะ ที่เพิ่งเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวครั้ง แรกปะ
แรก
ใช่ครั้งแรก
เพลงแรก
แล้วก็เพลงแรกจริง ๆ น้องอ่ะมีเพลงมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าจะเป็นประกอบซีรีส์ ถ้าใครอยากไปฟังก็สามารถได้ที่ ช่อง GMMTV Official นะคะ หรือว่า เป็นทางIG Twitter ของ GMMTV นะคะ เดี๋ยวเราไป React ดูกันดีกว่าว่ามันจะดีขนาดไหน เพราะว่านางเอก MV เขาบอกว่าสวยมาก
จริง
เรามาดูกันเลยดีกว่า
ที่สุด
เอายัง
ฉันเองนะเอวี
ฉัน
ฉันค่ะเป็นอะไรกัน
ฉัน ฉัน
ก็จะ react จบตีกันไปแล้ว
ฉัน ตีกันไปแล้ว10 นาที
ไม่ได้ react ที
เราไป react กันเลยดีกว่าค่ะ
เออ react ที เออ
เออ แต่มันสวยนะรอบแรก
วันนี้ ก่อนเคยจะมีเพียงเธอเธอคนนี้
หล่อมาก
ที่รักฉันแบบนี้แม้ไม่มีเวลาให้เธอ
โหเพราะมาก
ไม่มี
อุ้ย
ความคิดถึง
พี่แบมสวยมาก
สวยเหมือนกูเลย
ไม่ค่ะอย่ามาเทียบกับพี่แบมฉัน
รู้แค่ใจ
ของฉันค่ะ
ฉันรู้แค่ใจว่าฉันมันไม่ดีปล่อยความรักลอยหลุดไปแสนไกลที่เธอหวนคืนมา แต่ต้องมาเสียใจ
สีสวยมาก สีเหมือนคนแบบเป็นยุค
วัน นี้
เก่าๆอ่ะ
เคยได้ร้อง Happy
ตัดแสงเหลืองเข้ามาปะ
Birthday วันเกิดเธอทุกปี แต่วันนี้ฉันทำได้แค่เพียง ขอให้เธอนั้นโชคดี ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันแค่เธอจากนี้คอยดูแลเธอเหมือนก่อนและรักเธอเหมือนเก่าแต่จะยังยืนอยู่ตรงนี้เสมออวยพรวันเกิดเธอทุกปี ย้อนเวลา อยากย้อน เวลากลับไป
อะไรพี่แบม
แก้ไข อะไรที่พลาดไว้แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้
แต่ว่าน่ารัก
ทำได้เพียงอวยพรให้เธอ
ไม่รู้ว่าเปียโนเจ๋งมาก
ได้ร้อง Happy Birthday วันเกิดเธอทุกปี
แต่ว่า
หรอ
แต่วันนี้ฉันทำได้แค่ เพียง ขอให้เธอนั้นโชคดี
อืม
ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันแค่เธอจะมีคอยดูแลเธอเหมือนกันและรักเธอเหมือนกันแต่จะยังยืนอยู่ตรงนี้เสมออวยพรวันเกิดเธอทุกปี
อืม มูดดีมากเลยอะ
ขอให้เธอนั้นโชคดี ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันข้างเธอจะมีคอยดูแลเธอเหมือนกันและรักเธอเหมือนกันแต่จะยัง
อืม ดีมาก
ยืนอยู่ตรงนี้เสมอ
อะไร
ขอให้เธอนั้นโชคดี
อะไร
ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันแค่เธอจะมีคอยดูแลเธอเหมือนกันและรักเธอได้เหมือนกันแต่จะยังยืนอยู่ตรงนี้เสมออวยพรวันเกิดเธอทุก เธอปีนี้ฉันคงแค่ทำได้เพียง
หล่อมาก
คอยดาวบนฟ้าอวยพรให้เธอได้ดี คงไม่มีทางไหนที่เราจะกลับมาได้พบ กัน อีกแล้ว
เศร้า
สุกอินอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมึงเพลงเศร้าของแท้
ไอ้เหี้ย อินอย่างเดียวเลย
จบไปแล้วค่ะกับเพลงวันเกิดเธอ ของ PHUWIN นะคะ คือ MV เหมาะมาก mood ดีแสงดี คือเหมือนเขาใส่เฟสสีเหลืองเข้ามาใช่ไหมภาพมันเลยดูแบบ มีความเศร้า เป็นเนื้อหาที่ดีมากๆแล้วคือแบบ ใครที่ชอบฟังเพลงเศร้าเพลงนี้เลยค่ะที่เหมาะกับคุณวันเกิดเธอ
จริง
ใช่ไหม ก็อยากจะรอฟังเพลงต่อไปของ PHUWIN แล้ว
ยังปล่อยแล้ว
เอาไหม
รีบ
ขอโทษ
จะรีบน้องปล่อยเลยเพลง
ขอโทษนะ PHUWIN คือเพลงมันดีมากๆดีจริงๆถ้าใครที่เหมาะใครเอ้ยไม่ใช่ดิใครที่ฟังเพลงเศร้าอ่ะจะอินมากๆเหมาะเอ่ยกับคนที่ฟังในฤดูของแบบ ฤดูฝนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเศร้าได้ดีอารมณ์มูดมา นี่ลูกชายเธอปล่อยเพลงแล้วด้วย
เก่งที่สุด
แต่ว่าเห็นว่าเขา โฟร์ก็ช่วย
อืมใช่เออเออของกูช่วย
ใช่ไหม โฟร์ เขาช่วยอะไรนะเรียบเรียงใช่ไหม นี่ไง lip sync ใช่ช่วย
เออ
ก็แบบว่าน่ารักมากเลยทั้งโฟร์ทั้ง PHUWIN
จริง
อุ้ย ดีมากๆอยากบอกว่าน้องทั้งสองคนเก่งมากๆแล้วก็ทีมงานเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเก่งมากๆ
เก่งอยู่แล้วแหละลูกฉัน
แฟนฉันเก่งอยู่แล้วค่ะ
ลูกฉันก็น้องยังไม่โตเนาะ
แฟน
น้อง3 ขวบอยู่เลยอ่ะ
อะค่ะก็วันนี้ react จบไปแล้วนะคะเพลงวันเกิดของเธอ <laughs> รินเป็นอะไร ก็ react จบไปแล้วนะคะเพลงวันเกิดของเธอนะคะของ PHUWIN ถ้าใคร อยากฟังเพลงนะคะก็ดู ได้ฟังเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ใครอยากดู MV เศร้าๆผ่อนคลายไปกับทุกคนนะคะที่RISERMUSIC ใช่ไหม ใช่ RISERMUSIC นะทุกคนเข้าไปชม MV ได้นะคะนางเอกก็สวยพระเอกก็หล่อแล้ว PHUWIN เล่นเปียโนเก่งมากๆ บ๊ายบายไปก่อนนะ ไว้สาจะพามา react อะไรที่ไหนทำไร react ไว้เจอกัน คราวหน้านะ ไม่รู้ว่าใครจะมา react ด้วยกันหรือว่าจิน
เออไม่ใช่ฉันแล้วนะรอบหน้า
หวีแรงมากต้องมา react ด้วยกันอีกสิเนาะถูกไหม
ไม่จ้า
เฮ้ย ตีกันไปแล้ว500บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายปิดกล้องแล้วปิดกล้องปิดกล้อง
เออ